ราคาโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX 160 นะฮะตัว ABS นะฮะสีแดงด้านตัวนี้นะครับ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนตุลานะฮะ2566 นะฮะปกตินี่ 12,400 บาทรวมจดทะเบียนนะฮะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับของเราปรับลงอีกนะฮะ 2,900 บาทนะฮะอันนี้คือราคาโปรโมชั่นปรับลงอีกนะครับผมนะปกตินี่ 12,400 นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะโปรโมชั่น ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX นะฮะตัว 160 นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะตัว ABS นะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนี้จะออกสีแดงออกด้านๆนะครับเนี่ยตัวท็อปก็จะเป็นตัว ABS นะฮะล้อแม็กสีทองนะครับ ปกตินี่ ราคาอยู่ที่ 12,400 นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้านนะฮะ Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ว่าขายตั้งแต่เดือนมกรานะครับ จนถึงเดือนตุลานะครับ แต่ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ปรับ ลดลงนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคานะฮะสำหรับ Honda PCX 160 นะฮะตัว ABS สีแดงปี 2023 นะฮะ คันนี้รถก็เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ลูกค้าก็จองไว้แล้วนะครับ รถเพิ่งมาก็เลยมาอัปเดตราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับ หรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda PCX นะฮะ ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Honda PCX 160 นะตัวนี้นะฮะปกตินี่ 12,400 นะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะฮะแต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นของร้านเรานะฮะปรับลงอยู่ประมาณ 2,900 นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 99,490 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับตัว Honda PCX 160 นะครับ ตัว ABS นะครับ สำหรับตัว Standard ก็ปรับลงเหมือนกันนะ ปกติ 98,900 ก็ปรับลงอีก 2,900 นะฮะ ก็คือ PCX ทั้ง 2 รุ่นนะฮะ ทั้งตัว ABS แล้วก็ตัว Standard นี่ของเราปรับลงนะฮะ ประมาณ 2,900 บาทนะครับ นี่ฮะ สำหรับใครที่ กำลัง ดูอยู่นะครับว่า ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหน วันนี้ก็มี Honda PCX 160 ตัว ABS ฮะ คันนี้น่าขี่มากนะครับ เพราะว่า รูปทรงใหญ่มากนะครับเนี่ย body ใหญ่มากนะครับ ทั้งเบาะแล้วก็ ตัวรถนะฮะใหญ่นะครับผมนะแล้วก็เครื่องยนต์ 160 cc ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้จะเป็น 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 นะครับ นี่ฮะ โลโก้นี้จะเป็นสีทองนะครับสำหรับตัว ABS นะฮะแล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นดิสนะฮะนี่ฮะ เนี่ยตัวนี้ข้างหลังนี่จะเป็นดิสเบรกนะฮะข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะฮะข้างหน้าเป็นดิสเบรกที่มี ABS นะส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะฮะ ก็คือดิสเบรกหน้าหลังนะครับแต่ว่าข้างหน้า ABS ส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะนี่ฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 19 ตุลานะครับเนี่ยรถเพิ่งมานะครับผมนะเพิ่งมาถึงนะ ตอนประมาณบ่าย 3นะวันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับรถมาน้อยนะครับแต่ว่าทางร้านของเราก็จัดโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าเราขายอยู่ 102,400 ก็มานานแล้วนะครับก็เลยปรับราคาลงนะ 2,900 เหลืออยู่ที่ 99,490 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนด้วย สายพานแล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับผมนะ แล้วก็ ฝาครอบท่อ เป็นแบบสีดำนะครับผมนะฮะ ตัวรถใหญ่มากนะครับ ส่วนระบบไมค์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์แบบดิจิตอลนะครับผมนะฮะ แล้วก็ถังน้ำมันนะถังน้ำมันนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เวลาปิดก็ปิดธรรมดานะฮะเวลาเปิดก็กดรีโมทนะฮะเปิดมาตรงล็อกตรงกลางตรงนี้นะฮะแล้วก็กดข้างบน กดข้างบนถังน้ำมันก็จะเปิดนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะจุน้ำมันได้ 8.1 ลิตรนะถังใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัว ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหลังนะฮะแต่ว่าข้างหน้านี้จะเป็น ABS นะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะ ล้อแม็กสีทองนะนี่ฮะ ล้อแม็กสีนี้สวยมากนะครับ ยางนอกก็ใช้อย่างดีนะครับสำหรับ Honda PCX นะครับเป็นยางนอกของมิชลินนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัว ABS นะฮะนี่ฮะ ABS ขนาดยางหน้านี่110นะฮะทับ70ขอบ14นิ้วนะฮะข้างหน้านี่ขอบ14นิ้วนะครับส่วนข้างหลังนี่ขอบ13นะฮะสำหรับ Honda PCX นะฮะไฟหน้าก็ใหญ่มากนะครับนี่ฮะไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ นี่ แบบ headlight กลางคืนนี่สว่างดีมากนะครับก็มีทั้งหมดอยู่2สีนะครับสำหรับตัว ABS นะก็จะมีสี เทาดำแล้วก็สีแดงดำนะครับ สีแดงนี่ออกแดงด้านๆนะฮะสีเทาก็จะเป็นสีเทาแบบ ตัวสีเทาแลมโบนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับราคาโปรโมชั่นนะปกติ 102,400 นะฮะตอนนี้ก็ปรับลงอีก 2,900 นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 99,490 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือทางร้านของเราจดทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะ ครั้งแรกนี่ทางร้านจดให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ ลูกค้า จ่าย 99,490 บาทนี่ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็ เล่มคู่มือได้เลยนะครับผมนะ เนี่ยใต้เบาะนี่ใหญ่มากนะครับ ใส่ของได้เยอะนะฮะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะครับคันนี้รถเพิ่งมานะครับ กระจกยังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะครับผมนะก็ถือว่าประหยัดนะครับผมนะเครื่อง 160 ซีซี 4 วาล์วนี่ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 52.6 กิโลนะฮะเติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับผมนะนี่ฮะ Honda PCX นะฮะตัว 160 นะฮะตัว ABS นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกันตกสีดำนะฮะ คันนี้นะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรก 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับเนี่ยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบโทนสีแดงออกด้านๆนะครับ สีแดงนะครับ สีแดง ด้านๆนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้สีด้านทั้งคันนะจะไม่มีเงานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีด้านเหมือนกันนะตรงนี้ก็จะเป็นสีด้านเหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนสีเทานะฮะสีเทานี่จะเป็นสีเทาออกขาวๆนวลๆนะฮะตัวนั้นก็จะเป็นเงาทั้งคันนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นออกด้านทั้งคันนะฮะก็ ABS ก็มีอยู่ 2 สีให้เลือกนะฮะถ้าชอบแบบสีด้านก็จะเป็นสีแดงนะฮะถ้าชอบแบบสีเงาก็จะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็ตัว standard นะฮะตัว standard ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินดำสีขาวดำแล้วก็สีดำนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามนะฮะ รุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับอันนี้คือราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานะฮะของเราจ่ายรับรถอยู่ที่ 99,490 บาทรวมจดทะเบียนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ